เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ธกส บี เอ เอ ซี Thailand นะคะ โดยได้อัปเดต สอง มาตรการช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด นะคะ โดยรายละเอียดมีดังนี้นะคะ โดยรายละเอียดเบื้องต้นมีดังนี้นะคะ โครงการแรกนะคะ โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อสนับสนุนเงินทุนให้กับสถาบันเกษตรกร ในการรวบรวมข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ โดยอัตราดอกเบี้ย สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยคิดจากผู้กู้ในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และชดเชยดอกเบี้ย สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยกำหนดชำระคืนเงินกู้ไม่เกิน สิบสอง เดือน นับตั้งแต่วันกู้นะคะ ทั้งนี้ต้องชำระหนี้ให้เสร็จไม่เกิน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สนใจยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ และจ่ายเงินกู้ภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าเต็มวงเงินสินเชื่อ หนึ่งพัน ล้านบาท สำหรับสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน สอง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เพื่อเป็นเงินทุนในการเพิ่มผลผลิต และพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ วงเงินกู้สูงสุด สองแสนสามหมื่น บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี โดย สอง ปีแรกนะคะ คิดจากผู้กู้ในอัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นับตั้งแต่วันที่รับเงินกู้ แต่ไม่เกินวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อสิ้นสุดการชดเชยดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าผู้กู้ต้องรับภาระดอกเบี้ยเองทั้งหมดในอัตรา เอ็ม อาร์ อาร์ โดยกำหนดชำระหนี้คืนเป็นรายเดือน รายไตรมาส ราย หก เดือน รายปี โดยชำระหนี้คืนเสร็จไม่เกิน ห้า ปี นับตั้งแต่วันกู้ ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจ่ายเงินกู้ภายใน สามสิบ กันยายน หกแปด หรือจนกว่าเต็มวงเงินสินเชื่อ สองพันสามร้อย ล้านบาท ดอกจันนะคะ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เท่ากับ หกจุดแปดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกเจ็ด อัตราดอกเบี้ยเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศธนาคารนะคะ ดอกจันที่สองนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กับกรมส่งเสริมการเกษตร และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วไทยนะคะ หรือที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้ ห้า ห้า โดยเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด